สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี สุขุสุขคนเด้อจ้า มื้อนี้มาเสนอเมนูสำหรับน้องดุคนเดียวนะ <laughs> สำหรับน้องดุเนาะแต่เรียกร้องเมนูไข่มดแดงมาเนาะจ้ะทุกคนจ้า วันนี้ก็จะทำนี่เลยค่ะ ต้มยำปลานิลใส่ไข่มดแดง ขั้นตอนการต้มยำก็คือต้มยำปกติเด้อจ้าทุกคนจ้าต้มยำปกติจ้าทุกคนนะคะ แต่ว่าเราเพียงแต่พิเศษคือเราใส่ไข่มดแดงและแม่เป้งเข้าไปเนาะจ้ะเนาะทุกคนจ้าน้องน้องดูรอชม รอชมเมนูพี่หนูทำเมนูให้ดูนะแต่ขั้นตอนการทำไม่ได้ทำให้ดูเนาะต้มยำปกติ แต่ว่าเราใส่ไข่มดแดงกับแม่เป้งลงไป เดี๋ยวมาดูหน้าตากันว่าเสร็จแล้วจะอร่อยขนาดไหน ตอนนี้กำลังเดือดปุดๆๆเลยจ้า แล้วก็ใส่เครื่องปกตินะคะ ทุกคนนะคะนี่ค่ะ เดี๋ยวเรามารอชมตอนเสร็จแล้ว ตักออกใส่จานว่าจิน่ากินขนาดใดเนาะจ้ะเนาะจ้าทุกคนจ้าตอนนี้เราก็ต้มยำของเราก็สุกเรียบร้อยเนาะจ้ะใส่หอมผักชีเรียบร้อยเนาะจ้ะทุกคนจ้ามาเรามาจัดจานกันเลยจ้าลูกชายเขาบ่กินหัวเราก็ต้องให้เขาหางเนาะจ้ะทุกคนจ้านี่ชึบนี่สึโอ้ยต้มใส่หมูเป้งจ้ะพี่น้องเป็นเมนูที่ว่ามีคนชอบหลายๆคนชอบเลยจ้ะทุกคนจ๋านะคะนี่ค่ะตักข้าวสวยๆร้อนๆมากินนำกันจ้ะพี่น้องจ๋านะคะนี่จ้าทุกคนจ๋าเรียบร้อยจ้าน่ากินบ่ <laughs> นี่อาหารพื้นบ้านนะคะ ทุกคนจ๋าปลากับไปยกย่อเขื่อนคลองไผ่มาเองเด้อจ้ะทุกคนนะคะไข่มดแดงกับแย่เองจ้ะพี่น้องนะคะแซ่บๆนำกันจ้าตักข้าวมาจ้าทุกคนทุกคนเมนูที่สองก็คืออ่อมหอยจ้ะทุกคนหอยก็ไปหามาเองเด้อจ้าทุกคนจ๋านี่ค่ะอันนี้เป็นพริกแกงเด้อจ้ะพริกแกงข้าวเบียร์น้ำปลาร้าเนาะจ้ะอ่าเกลือน้ำปลาเนาะจ้ะทุกคนจ๋านี่จ้ะเป็นพริกแกงเนาะจ้ะตำหอมกระเทียมใส่น้ำจ้ะกับข้าวเบียร์เนาะจ้ะเนาะทุกคนจ๋าที่อ่อมหอยงมมาจากคลองไผ่เนาะจ้ะทุกคนจ๋าที่ไปยกย่อนั่นล่ะจ้าปลาก็ได้หอยก็ได้เด้อจ้ะทุกคนนะคะเฮาก็สิอ่อมหอยกินนำจ้ะทุกคนจ๋านี่จ้ะ แล้วผักเรามีหยังอีกไปเบิ่งเด้อจ้าเด้อทุกคนจ๋ามีผักจ้าทุกคนจ๋าผักก็มี อ่าผักอีเลิศเนาะจ้ะบ้านพี่หนูเอิ้นผักอีเลิศเนาะจ้ะคือใบชะพูเนาะจ้ะทุกคนจ๋าแล้วก็ผักชีลาวต้นหอมแมงลักเนาะจ้ะทุกคนจ๋าผักที่พี่หนูเตรียมไว้กับใบมะกรูดจ้ะทุกคนจ๋า ผักที่สิอ่อมหอยจ้ะทุกคนจ๋าอยากกินอ่อมหอยมื้อนี้ หามาเองกินเองจ้าทุกคนจ๋า มาเบิ่งกันเลยว่าเราอ่อมแล้วสิแซ่บขนาดใดจ้าหม้อกำลังเดือดแล้วจ้า เหตุผลเป็นหยังคือบ่ใส่ข้าวเบียร์ไปพร้อมเพราะว่าหยังมันสิติดก้นเนาะจ้ะเนาะก็รอให้หอยสุกก่อนเดี๋ยวเราค่อยเอาข้าวเบียร์กับพริกแกงลงเนาะจ้ะเนาะสุดท้ายก็คือเป็น ผักเนาะจ้ะเนาะทุกคนจ๋า ไปไปรอชิมรอชมกันจ้าจ้าตอนนี้หม้อหอยเราก็เริ่มเดือดเนาะจ้ะเนาะทุกคนจ๋าเริ่มเดือดปุดๆเราก็บ่ต้องรอให้เดือดแรงหรอกจ้ะเราเอาเครื่องแกงของเราใส่ลงไปเลยจ้ะน้ำแกงเราเนาะจ้ะเนาะทุกคนจ๋า
จ้าทุกคน
มันก็สิมีทั้งข้าวเบียร์ทั้งพริกแกงทั้งผงชูรสครบครบทุกอย่างเลยจ้ะทุกคนจ๋านี่จ้ะ พี่หนูสิบ่แกงใส่น้ำหลายเด้อจ้ะอันนี้แกงอ่อมนะคะไม่ใช่แกงคั่วนะคะบ่ได้แกงคั่วกะทิเด้อจ้ะแกงอ่อมจ้ะ สิใส่ส่ำนี้จ้ะ นี่อยากกินอยากกินแค่นี้จ้ะทุกคนนะคะ นี่ เดี๋ยวมารอชมตอนสุกกันจ้าเดี๋ยวสิได้ใส่ผักเนาะจ้ะเนาะทุกคนจ้าตอนนี้หอยเฮาก็สุกแล้วเด้อจ้ะทุกคน
จ้า
นะคะ นี่หอยก็ก็สุกแล้วจ้ะทุกคนจ้านี่ เดี๋ยวเฮาเอาผักใส่กันเลยจ้า ใส่ไปเลยบ่ใส่น้ำหลายเด้อจ้ะทุกคนจ้าอยากได้แบบนี้จ้ะ อยากได้แห้งๆสดหน่อยๆก็พอจ้ะทุกคนนะคะ อืม คนๆๆๆเดี๋ยวไปตักเสิร์ฟกันเลยจ้า แซ่บเด้อจ้ะพี่น้องค่ะ อ่อมหอยก็แซ่บจ้ะต้มปลาก็แซ่บจ้ะพี่น้อง อื้อหือ ต้องการน้ำคลุกคลิก ด้วยข้าวเบียร์นะจ๊ะทุกคนนะ ข้าวเบียร์คืออิหยังข้าวเหนียวเบียร์คือข้าวเหนียวแช่เด้อจ้ะทุกคนจ๋า นะคะ ข้าวเบียร์คือข้าวเหนียวแช่จ้ะพี่น้อง นี่ค่ะทุกคนค่ะ อ่อมหอยนะคะ ที่เราไปหามาเองจ้าทุกคนจ๋าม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 า มากินข้าวนำกันจ้าทุกคนจ้าแซ่บแซ่บจ้า